สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก ARPO Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาดูอาการแบตเตอรี่ของ 500X นะครับ ที่สตาร์ทยาก สตาร์ทไม่ค่อยติด วันนี้รถผมเจออาการแล้ว แต่จริงๆมันเจออาการมาตั้งแต่ก่อนหน้านู้นแล้วแหละ เพราะว่าผมเอาแบตเตอรี่มือสองมาใส่ แล้วผมได้ทำการฟื้นฟูแบตเตอรี่ไปแล้วหนึ่งรอบ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาการจะเป็นยังไง เห็นนะ อันนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ยครับ ก็คือเวลาสตาร์ทแล้วอ่ะ ปกติแล้วไฟสถานะมันจะต้อง ดับลงทันที แต่อันเนี้ยไฟสถานะทุกอย่างยังติดอยู่ อันเนี้ยมันจะเป็นอาการแบตเตอรี่เสื่อม เดี๋ยวมาดูกันว่า มันแบตเตอรี่มีไฟอยู่ไหม ค่า CCA มันอยู่ที่เท่าไหร่ และจะลองฟื้นฟูดู หลังจากนี้ถ้าพอฟื้นฟูเสร็จแล้ว มันจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมไหม ตอนนี้เดี๋ยวเรามาวัดค่ากันก่อน ก็เปิดเบาะขึ้นมานะครับ ดูก่อนว่ามีคราบ ของออกไซด์ไหม มันขึ้นเกลือไหม เพราะปกติแล้วถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ขึ้นออกไซด์เนี่ย การเดินไฟมันก็จะไม่สะดวก อันนี้ลองเช็คสภาพแล้วก็ไม่มีออกไซด์นะ ตัวขั้วแบตเตอรี่ก็ยังปกติดี เดี๋ยวลองมาวัดค่า ของแบตเตอรี่ดู อุปกรณ์ที่ใช้นะครับที่ใช้ในการวัดค่าแบตเตอรี่ ก็จะเป็นตัวนี้ เขาเรียก ว่าอะไรไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามันวัดค่าแบตเตอรี่ได้ ตัวนี้ผมสั่งจาก Lazada มา ราคาตัวนี้อยู่ที่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่ที่700นะ ประมาณ700ดำ สีดำ ส่วนสีแดง ก็ ขีดลงไปสีแดง เราก็ตั้งอันนี้มันเป็นค่าเริ่มต้นนะ ว่า CCA เนี่ยสูงสุดของค่า CCA เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็คือ600ก็ไม่ต้องสนใจกดโอเคไป ก็จะทำการตรวจเช็คแบตเตอรี่ ตัวค่า CCA ตอนนี้อยู่ที่ 84 ครับ 600 ข้างบนคือค่า CCA ที่เราได้กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ว่ากำหนดไว้ว่า 600 CCA นะ limit แต่ตอนนี้ที่มันวัดได้เนี่ยมันวัดได้แค่ 84 CCA เอง ก็ไม่แปลกครับที่ว่าอาการจะสตาร์ทไม่ติด มาดูที่ไฟครับ มาดูที่ไฟ 12.66 นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ยังมีไฟอยู่ แต่ค่า CCA ที่จะใช้ในการสตาร์ทรถเนี่ย มันต่ำ มันทำให้สตาร์ทรถเนี่ยสตาร์ทยาก ข้างล่างมันเป็นค่าโอห์ม ค่าโอห์มนี่คือแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้มานานแล้ว 32 เนี่ย มันใช้มานานแล้ว แต่ผมก็จะลองทำการฟื้นฟูดู เพราะยุคนี้ยุคโควิดประหยัดได้ก็ประหยัดครับ โอเค อันนี้ก็เราก็ถอดออกได้เลยตัวที่ผมจะใช้ฟื้นฟูนะครับ ก็จะเป็นในตัวนี้ ซื้อมาประมาณ 300 เหมือนเดิมครับ 87 ครับ ค่า CCA นะ แล้วก็คุณภาพแบตเตอรี่ก็คือด้านบนนะ เฟล ก็คือเสื่อมไปแล้วล่ะ คือต่ำกว่า 40% อีกอะเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ 40% 60% 80% และ 100% อันนี้ก็คือต่ำกว่า 40 อีก น่าจะประมาณ 15% นะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้ ก็คือเสื่อมสภาพไปแล้ว เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะสามารถคืนชีพขึ้นมาได้ไหม
ก่อนที่เราจะทำการเติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับ เราก็เปิดแผ่นเพจขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ถอดชุบยางออกทีละอัน ชุบยางเนี่ยในแบตเตอรี่ลูกนี้จะมี 6 รูนะครับ ก็ถอดออกให้หมดเลย เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำกลั่นครับ แต่ในที่นี้น้ำกลั่นเนี่ยผมไม่ได้ใส่ขวดเดิม ผมเอาใส่ในขวดน้ำเปล่า ก็จะทำการเติมน้ำกลั่นลงไป เราจะทำการเติมน้ำกลั่นก็ได้ หรือว่าเราจะทำการเติมน้ำกรดก็ได้นะครับ แต่เนี้ยที่ผมเติมแบบเนี้ยเพราะว่าผมไม่มีไซลิง ก็พอเติมเข้าไปแล้ว แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ครับ ซับมันออก แล้วก็เอาไฟฉายนะครับ ส่องดูเข้าไปข้างในว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติหรือยัง ให้มันมีน้ำกลั่นหรือน้ำกรดเนี่ยอยู่ในทุกช่องนะครับ ก่อนที่จะทำการชาร์จแบตเตอรี่ เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กได้เลยครับ ก็จะมีไฟเลี้ยงที่เครื่องชาร์จไฟ แล้วก็เอา ขั้วบวกขั้วลบ เสียบเข้าไปได้เลย แล้วเครื่องจะทำงานอัตโนมัติ
ด้านหลังตรงนี้จะมีพัดลมนะครับ พอคีบไปแล้วก็พัดลมทำงานคือ ทำการชาร์จ หลังจากที่ได้ทำการ repair แบตเตอรี่นะครับ ประมาณ ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็ เดือด เป็นฟองเดือดขึ้นมาเลย แล้วก็ข้างในเนี่ยครับ ตัวข้างในเนี่ยเดี๋ยว จับดูหรือว่าเอาฟังเสียงดูเนี่ย มันจะ ได้ยินเสียงฟองเนี่ยพุดปัดพุดปัดเลย แล้วตอนนี้ก็คันตาแสบตาเพราะว่าไอแบตเตอรี่มันขึ้นมา อันว่า เดี๋ยวเราจะลอง วัดไฟดูหลังจากที่ repair ไปแล้ว 1 ชั่วโมง CCA อยู่ที่ 137 นะครับ แล้วมาดูกระแสไฟ 13.71 แล้วก็ไอตัว ค่าของแบตเตอรี่นะ คือขึ้นมาอีกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองก็คือขึ้นมาเป็น 5 จากเดิมแรกๆเลยอ่ะมันเป็น 3 ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 5 ก็
หลังจากที่เราทำการฟื้นฟูแล้วนะครับ จำนวนของค่า CCA แล้วก็ จำนวนของไฟแบตเตอรี่เนี่ยมีการขยับขึ้นมา ประมาณหนึ่ง แต่ก็ดูแล้วเนี่ย แบตเสื่อมสภาพแน่นอนครับ น่าจะต้องได้เปลี่ยนในเร็วๆนี้ หลังจากนั้นก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปในรถเหมือนเดิมครับ ประกอบกับเข้าไปเหมือนเดิม เพื่อใช้งานไปก่อน คือถามว่าตอนนี้แบตมันดีไหม แบตมันเสื่อมสภาพไปแล้วครับ แต่ก็ยังสามารถพอประคองไปได้อยู่ หลังจากนี้ก็จะทำการไป ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนใหม่ แต่สำหรับใครที่ใช้รถทุกวันเนี่ยครับ ก็ยังพอใช้งานได้อยู่ครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่จอดรถนานๆ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า แบตเสื่อมสภาพเนี่ย มันก็ทำให้ไฟหมดหม้อ แล้วก็จะสตาร์ทไม่ติด
แต่เร็วๆนี้ครับก็ จะได้เลิกเปลี่ยนแบตเตอรี่จริงๆแล้ว เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ไหวจริงๆ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ARPO Channel ครับ ขอบคุณครับ